ว้าว ข้างนอกข้างในนี่ผมบอกเลยว่าคนละบรรยากาศครับ นี่เราอยู่กันในห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับ
ใช่ โอ้โห
เราดีกว่าร้านชานมที่มีชื่อเสียงเป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่ว่าโด่งดังในเรื่องของรสชาติกลมกล่อมเป็นสาขาเปิดใหม่แล้วก็ร้านน่ารักน่ารักเนี่ยเขาอยู่ชั้นไหนกัน
ค่ะ ได้พี่บอม
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่สาขานี้เป็นสาขาใหม่นะคะ เปิดอยู่ที่ห้างซีคอนสแควร์อยู่ชั้นสาม
ครับ ครับผม
อยู่โซนมันนี่คอร์ดอยู่หน้าธนาคารกรุงไทยเลย
ว้าว
หาง่ายมากๆ
ใช่ครับ
แล้วอย่างหนึ่งที่กวางเปิดดูอ่ะ มีมุมถ่ายรูปด้วยนะ
ว้าว
ไหนเปิดดูดิ ใช่เหรอ
มีมุมถ่ายรูปด้วยเหรอ
จริง มีมุมถ่ายรูปด้วยน่ารักมาก
ร้านเนี้ยเนี่ยนะ
ร้านน่ารักมาก
เฮ้ยแต่ว่าเขาเพิ่งเปิดนะ
ใช่นี่
เออ
ไหนไหนชื่อเพจอะไรนะ
ไหนชื่ออะไรไหนขอดูหน่อยครับ
เดี๋ยวกวางให้ดูเลยเพจ Facebook ของทางร้านคิตะ tea stand นะ
ว้าวไหนขอดูหน่อยมันเป็นยังไงครับทำไมพี่บอมไม่เห็นดูเรื่องเลยไปอยู่ไหนมาเนี่ย
นี
ว้า
่
ว
เป็นไง
โอ้โห น่ารักไปอีก
ใช่
โอ้โห ตอนนี้เราก็ กำลังขึ้นบันไดไป
ที่สำคัญเมื่อกี้ทรายเห็นนะ วันนี้เป็นวันแรกพอดีที่เขาเปิดปะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าซื้อสองเมนูแถมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ
อุ๊ย
โอ้ย
จริงดิ
แล้วเมนูเขาเมื่อกี้เห็นดูอะเริ่มต้นสิบเก้าบาท
โอ้
โอ้
ราคาไม่แพงด้วยเออ
เออปกติอยู่ในห้างอย่างเงี้ยแบบแก้วละสี่สิบห้าสิบบาทเลยเนาะ
อ่าต้องมีต้องมี่
ใช
ประมาณ
ใช
นะค่รับ หรือว่าบางแบรนด์ชานมบางแบรนด์หรืออะไรเงี้ยก็ก็ราคาค่อนข้างสูง
อ่า
แต่นี่เริ่มต้น สิบเก้า บาท ทำไมผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยอ่ะเหมือนอยากแบบ
โอ้
อยากจะกินแล้วอ่ะ
คือแบบ
เออ
จากข้างนอกร้อนๆนะ เข้ามาแบบอยากสดชื่นอยาก
ใช่
fresh
ว้าว ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสามแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะ ไปเดินเดินไปพร้อมๆกัน
อันนี้ก็เป็นโซนมันนี่ อ่ะ
มันนี่
มันนี่อะไร
มันนี่สแควร์อุ้ยพูดผิดมันคือมันนี่สแควร์นะคะ
อ่า
ไม่ใช่มันนี่คอร์ด
ใช่ครับ
อุ้ยตายละ
เห็นไหมก็มาง่ายมากๆเลยนะพี่บอมเดินเข้ามาตรงด้านหน้า
อ่ะ
อ่าจากมันนี่มาประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตรเนาะ
เลย ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า เราก็จะเห็นเป็นร้านกระโตนกระโตน
อุ้ยเห็นอะไรแวบๆ มีสาวสวยน่ารักน่ารักด้วยชุดขาวๆ
อุ้ยเห็นเห็นขาวๆเรานึกถึงพี่บอมขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อุ้ย ว้าว
ที่บอกผมชอบของขาว
อุ้ย ว้าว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  สรุปเราจะพามาดูสาวสวยหรือว่าเราจะพามากินชาเนี่ย
อ่า แต่ที่เรารู้อ่ะอ่า
เออ
roommate ที่บอมอ่ะคอมเมนต์ได้เลยนะ
ครับ โอ้โห รูเมทด้วยนะครับ
เป็นไงนี่
เฮ้ยนี่ไง เขามีของในส่วนของนี่เ
เรามาถึงแล้ว
คะช่วยแนะนำเมนูหน่อยนะคะ
ลย อ่าช่วยแนะนำหน่อยครับ
อ่าถอดไมค์ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลูกค้าค่ะวันนี้เรามีโปรโมชั่นร้านเปิดใหม่วันแรกนะคะ คุณลูกค้าจะซื้อเมนูใดก็ได้นะคะ ด้านนี้เลย ราคาจะเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าจะซื้อแค่ สิบเก้า บาท สองแก้วก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่จะแลกรับกระเป๋าผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้ไปเลย
ว้าว น่ารักด้วยนะ
โอ้โห
กระเป๋าผ้าเขียนว่าลดในส่วนของลดโลกร้อนนะเอ
อ่ะใช่สองแก้วก็คือใส่ในนี้ได้เลย
อ ว้าว เขาบอกว่ามีโปรโมชั่นอะไรนะครับ
ราคา
พอดีพอดีสนใจร้านแล้วก็แบบ เดินทางมาไกลมาก เขาบอกว่าซื้อสองซื้อซื้อซื้อหนึ่ง
แหม ซื้อ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
ซื้ออะไรนะโปรโมชั่น
ซื้อสองแก้วค่ะ ลูกค้าจะซื้อเมนูใดก็ได้ในนี้แค่สองแก้วค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ราคา สิบเก้า บาทสองแก้วก็ได้เหมือนกันจำกัดอาเป็นเขานับเป็นแก้วค่ะลูกค้าซื้อสองแก้วก็คือได้รับกระป๋องผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้
อ๋อ
โอ
เลย
ว้า
้
ว
แล้วดูเรามาวันนี้เรามากันเยอะนะเราเราว่าเราต้องได้หลายๆใบ
ใช่
ก็ถ้าลูกค้า
แน่ๆเลย
ใช่
ซื้ออ่าห้าแก้วอย่างเงี้ยเราก็ให้ไปเลยสามใบ
โอ้โห
โอ้โห
ใช่
โอ้ยเลิศ
เลิศมากเลย
โปรโมชั่นแค่วันนี้วันแรกเท่านั้นนะคะ
แกเผ็ด
วันเดียวด้วย
วันเดียวด้วย
วันเดียว
บ่ายๆน่าจะหมดแล้วค่ะ
อ่า
เพราะว่าลูกค้าเยอะมากเมื่อเช้าเอาไม่ทันกันเลยทีเดียว
โอ้โห
อุ้ยดีนะเรามากันเร็ว
โอ้โห เดี๋ยวเราน้องกวางน้องทรายเราไปดูเมนูแล้วก็สั่งกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันออเดอร์แล้วก็โปรโมชั่นแล้ววันนี้วันสุดท้ายด้วย
ค่ะ
ใช
ใช
เอ่
่
อนะครับ
ก็ฉลองเปิดร้านใหม่ไง
มีแค่วันนี้วันเดียว
โอ
วันนี้วันเดีย้ว
ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูในส่วนของเมนูนะครับมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ไปดู special เมนูเลยพวกนี้เลยโอ้โห
โอ้โห นี่อะไรอ่ะอันนี้เขาบอกว่าต้องลอง
พี่บอม
ชาชาผลไม้รวม
น่ากินมาก ใช่
รู้สึกว่านี่เป็น signature ป่ะ
เป็น signature
ว้าว
ใช่แล้วก็ signature อย่างหนึ่งเลยก็คือจะเป็นพวกเมนูมัทฉะของเขา
โอ้โหมัทฉะเขาก็เคลมว่าอร่อยหอมนะ
ใช่
เดี๋ยวที่สำคัญเขาบอกเมนูโกโก้เนี่ยเขาใช้เป็นโกโก้พรีเมียม
โกโก้พรีเมียม
โอ้โห พรีเมียมด้วยแต่
และที่ พี่บอมเดี๋ยวอย่าเพิ่งแต่
ครับ อะไรครับ
ราคาแค่สี่สิบเก้าบาทมียูสุโซดาด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วที่นี่เขาบอกว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เขาทำมาเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศหมดเลยนะ
เลิศ
เออไม่ว่าจะเป็นชานะครับเป็นชาเป็นพวกอ่าชามัทฉะนะครับรวมถึงรายการอื่นก็คือนำเข้าเป็นเกรดพรีเมียมหมดเลย
ค่ะ
ไม่รอช้าละเราเลือกเมนูกันดีกว่าอ่
สั่งเลย ไป อ่ะ
อ
า
พี่
ยากเฟซแล้วอยากเฟซแล้ว
อยากเฟสอ่ะพี่บอมกินอะไรพี่บอมกินอะไร
อ่า
นี่เลย มัทฉะโยเกิร์ตเลมอนอ่า
อ่าทรายล่ะ
อ่า <laughs> ฟังก่อน
กวางกวางอ่ะ
คือมันเมนูมันเยอะอะเลือกไม่ถูก
เอาจริงอ่ะกวางต้องพิเศษกว่าคนอื่นนะคะกวางจะเลือกเมนูนี้เลยยาวยาว
โอ้ยยาวๆสาวได้สาวเอา
ยาวชอบของยาว
ยาวยาว
เออ
อ่าทรายก็แบบว่าหวานหวานแหววแวว เมนูสตรอเบอรี่ปั่น
เป็น โอ้โห
อ่าเขาบอกว่าเป็นเมนูนมสดซอสสตรอเบอรี่ปั่น
อุ้ยน่ากินนะของทรายน่ากินมากเลยอ่ะ
แต่เราจะสั่งสามแก้วไม่ได้ถามน้องตากล้องหน่อยดีกว่า
ร้อนไหม
อยากกินเมนูอะไรครับ
A few moments later.
อยากกินอะไร
ไม่ต้องเลือกเดี๋ยวเราจัดให้เป็นเมนู signature ดีกว่าแล้ว
เดี๋ยวเราเลือกให้ดีกว่า
โอเค
เขาจะได้มีเมนู
ได้
signature หลายๆอย่าง
อ่านะครับ
อ่ะไปพี่บอมสั่งเลย
ไปกันครับไปสั่งกันครับ
ไปออกวัน นี่ได้มาแล้ว
แต่จะให้ดูข้างหลังบินเขาคิวมากอ่ะความกระตุยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
คือแบบ
ดูดิโอ้นี่บินก็ดูง่ายมากเลยนะดูเมนูที่พวกเราสั่งกันไปนะคะเราสั่งกันทั้งหมดหกแก้ว
อืม ใช่
คุณลูกค้าซื้อกี่แก้วคะหกแก้วใช่ไหมเอ่ยอันนี้น่ะหนูฝากโบรชัวร์ละกัน
แก้วใช่ค่ะ
โอเค
อ่า
ค่ะหกแก้วใช่ไหมถุงผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้เลยสามใบ
ขอบคุณค่ะ
หุย
ค่ะแบ่งกัน
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ป้าเดี๋ยวเราไปนั่งรอเขาบอกว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะ
ไปนะครับ
ได้มาแล้ว
นี
แตน่
ของกวางอะไรนะ
ของกวางเป็นอ่า brown sugar คิตะยาวยาว
อืมของทรายเป็นโซดาส้มยูสุ เรามาชิมกันดีกว่า
มา อืม
อ้ายสดชื่น fresh
ไข่มุกเต็มปากเลยอ่ะ
อืม ทำไมพี่บอม
อร่อยอร่อย
แอบแพนกล้องหาพี่บอมพี่บอมแกยังไม่ได้กิน
คนยังไม่ได้กิน
ไปเดี๋ยวเราไปรอแล้วเราจะมีเมนูอะไรอีก
โอเค หลังจากที่เราสั่งออเดอร์เยอะแยะมากมายนะครับผมทำอะไรกัน
สายตด
ฮะสายตด
สายตด
เก้าอี้
นะครับ หลังจากที่เราสั่งเมนูนะครับเยอะแยะ
ไอ้เออ
ค่ะ
มากมายเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เรามากันสามคน แต่ดูเมนูพระเจ้า
เอาก็มันเป็น signature พี่บ
ใช่
โอ้โห
อม
เดี๋ยวจะบอกนี่กวางกินส้มยูสุโซดาคนเดียวหมดไม่พอกวางขออีกแก้วชาผลไม้
แล้วไงต่อครับ ว้าว
เอ่อแต่ของทรายก็ผลไม้เหมือนกันนะเป็นนมสดสตรอเบอรี่ปั่น
รวม ของทรายน่ากินมากเลยอ่ะดูดี
อ๋อแต่เขาเขาเคลมว่าไม่ได้มีแค่ผลไม้อย่างเดียวนะเธอนี่
อะอะไรครับ
อ่าอันนี้ชานมไต้หวันพ่นไฟ
ว้าว
ค่ะ
มันไม่มีแค่ชานมไต้หวันนะเขามีพวกโกโก้มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วโกโก้เขาเป็นพรีเมียม
อ๋อ
ครับ
รวมถึงมัทฉะที่เขาเคลมว่ากินแล้วนึกถึงเกาหลีเลยพี่บอมนึกถึงเกาหลีไหม
ญี่ปุ่น
เอ้ยญี่ปุ่น
ของ เกาหลีหรือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
นี่เลยนะครับ
ญี่ปุ่น
signature ของบอมนะฮะมัทฉะโยเกิร์ตอ่าแล้วก็มันมีส่วนผสมของของมัทฉะชาชาเขียวนะครับ กินแล้วกลมกล่อมแล้วก็ตัดกับตัวเลมอนนะครับ มันดูแบบสุดยอดเลยครับ
มันแบบมันไม่สามารถบรรยายได้มันอย่างเงี้ย
แต่ที่เรารู้อ่ะอันเนี้ยแย่งกวางกินและที่สำคัญนะเราไม่ได้เอาเอ่อแก้วยาวๆมาใช่ปะเพราะว่าเรากินหมดไปแล้ว
กินหมดแล้วนี่แก้วยาแบบอย่างนี้เลยจ่
ใช
ใช่ครับผม
ริง
คือด้วยบรรยากาศอย่างนี้เนาะเราเราแบบเราเข้ามาแล้วเราเลือกที่มากินอ่ะมัน fresh fresh มากใช
ๆมัน fresh และนี่ กวางช่อบส้มยูสุตรงไหนรู้ปะเขาจะมีเนื้อส้ม
ครับ
อ่า
อยู่ข้างในแล้วอร่อยมากแล้วมันจะมีคล้ายๆเหมือนอีกอย่างหนึ่งอ่ะเป็นพวกเหมือนเยลลี่ปะ
ใช่ เธอดูขนาดผลไม้รวมดิผลไม้รวมก็คือผลไม้รวมที่แบบว่าอ่ามีผลไม้อยู่ข้างในจริงๆนะ
อร่อย ดู ใช่มีแตงโมมีแก้วมังกรมีอะไรเนี่ยเลมอนแล้วก็มีส้ม
เออ แล้วที่สำคัญอ่ะร้านเนี้ยเขาแบบถ่ายรูปน่ารักทุกมุมเลยแสงได้อะไรได้
อยู่ข้างใน ใช่
กวางโชว์รูปเขาไปทีดิ
ตริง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 
อ่าก็อยากจะฝากร้านนี้ไว้ให้ลูกค้าลองมารับประทานลองเปิดใจดูเนาะเขาเป็นราคาที่เริ่มต้นที่แก้วละสิบเก้าบาท
ค่ะ สิบเก้าบาทใช่
ครับ
ใช่แต่ว่าเขามีทุกเมนูมีมากมายหลายเมนูมีทั้งผลไม้มีทั้งชานมมีทั้งชาเขียวหรือโกโก้ใช่อ่าร้านอยู่ที่ไหนนะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเน้นย้ำพิกัดร้านอีกรอบหนึ่งนะคะสาขาคิตะทีสแตนจะอยู่ที่อันนี้สาขาใหม่นะจะอยู่ที่สาขาซีคอนสแควร์อยู่ชั้นสามอยู่โซนมันนี่สแควร์ตรงเข้ามาเลยก็จะอยู่ทางหน้าธนาคารกรุงไทยนะคะสังเกตง่ายๆเลยร้านน่ารักน่ารักแบบนี้
อ่า ใช่
นะก็มากันได้เลยเนาะ
อ่าหรือถ้ามาไม่ถูกยังไงก็คือทักมาที่คีตะ tea stand สีคอน <laughs> สาขาซีคอนศรีนครินทร์จะมีแอดมินคอยตอบให้หรืออยากเอ๊ะเขาจะอัปเดตเมนูเขาจะมีเมนู
ใช่ค่ะ
signature ของแต่ละ season เนาะใช่มีเมนูอัปเดตเข้าใหม่มาอีกมากมาย
ค่ะ
รวมถึงช่องทางการขาย <laughs> โรบินฮูดไลน์แมนอ่า
อะไรพวกนี้มี Delivery ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลย
ใช่
โอเคครับผมก่อนจากกันในคลิปนี้
อ่า พี่บอม เดี๋ยว
อ่ะพี่บอมรีบ
จะบอกว่า
รีบเหรอ แล้วของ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 กำนันอะของสะสมมาก
คืออะไรอ่ะ
ของพรีเมียม
ของพรีเมียมอะ
มี
อ่า
ขนาดแบรนด์อื่นเขายังมีเราก็มีนะ
ของพรีเมียมด้วย
เป็นอะไรครับ
ใช่พี่วางไปดูมันจะเหมือนเป็นแก้วเก็บความเย็นปะ
ใช
ว้า
สีน่า
่
ว
รักมากเลยมีทั้งหมดสามสี
รวมถึงกระเป๋าผ้า
อ่
อ๋อกระ
อ่
า
เป๋าผ้าใบแบบไซส์แบบกำลังดีเลยอ่ะอ๋อ
า ใช่คิวคิวน่ารักเป็นน้องกระโต่ย
กระตุย
<laughs> กระโต่ยที่แปลว่ากระต่าย
โอเคครับก่อนจากลากันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยๆจาก Kita Stand สาขาซีคอนศรีนครินทร์
ดื่มน้ำ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสามคน
ขอลาไปก่อน
พบกันใหม่สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ